สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับคำยามเช้าวันนี้เรามาคุยเรื่องน้ำธำรงชีวิตจากพระธรรมยอห์นบทที่สี่ข้อสามถึงข้อที่สิบ
พระธรรมยอห์นบทที่สี่ข้อสามถึงสิบ พระองค์จึงเสด็จออกจากแคว้นยูเดียและกลับไปยังแคว้นกาลิลีอีก พระองค์จำต้องเสด็จผ่านแคว้นสมาเรีย พระองค์จึงเสด็จไปถึงเมืองหนึ่ง ชื่อสิคาในแคว้นสมาเรีย ใกล้ที่ดินซึ่งยาโคบให้แก่โยเซฟบุตรของตน บ่อน้ำของยาโคบอยู่ที่นั่น พระเยซูทรงดำเนินทางมาเหน็ดเหนื่อย จึงประทับลงที่ข้างบ่อนั้น เป็นเวลาประมาณเที่ยง มีหญิงชาวสมาเรียคนหนึ่งมาตักน้ำ พระเยซูตรัสกับนางว่า ขอน้ำให้เราดื่มบ้าง ขณะนั้นสาวกของพระองค์เข้าไปซื้ออาหารในเมือง หญิงชาวสมาเรียทูลพระองค์ว่า ไฉนท่านผู้เป็นยิวจึงขอน้ำจากดิฉัน ผู้เป็นหญิงชาวสมาเรีย เพราะพวกยิวไม่คบหาชาวสมาเรียเลย พระเยซูตรัสตอบนางว่า ถ้าเจ้าได้รู้จักของที่พระเจ้าประทาน และรู้จักผู้ที่พูดกับเจ้าว่า ขอน้ำให้เราดื่มบ้าง เจ้าก็คงจะได้ขอจากท่านผู้นั้น และท่านผู้นั้นก็คงจะให้น้ำธำรงชีวิตแก่เจ้า
อีกคำสอนหนึ่งที่พระเยซูได้พูดคือเรื่องน้ำธำรงชีวิต สิ่งที่ผมอยากจะให้พี่น้องได้มองเห็นเข้าใจว่าคำสอนพระเยซูเนี่ยพระองค์คงไม่ได้ทำมาเป็นซีรีส์ หรือทำมาเป็นบทเรียน แต่พระองค์จะสอนบนพื้นฐานของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ของนิโคเดมัสกับพระองค์ก็เรื่องหนึ่ง เหตุการณ์ของ หญิงชาวสมาเรีย นะกับพระองค์ก็อีกเรื่องหนึ่งจากเนื้อความเราก็เห็นว่าหญิงชาวสมาเรียคนนี้ นะเป็นคนที่ไม่มีใครอยากคบเพราะเนื่องจากเป็นคนที่น่ารังเกียจทางสังคม นะสรุปภาพรวมของ หญิงคนนี้เป็นคนที่ไม่มีเขาเรียกว่า ยางอายเป็นคนที่เอาผัวของชาวบ้านเข้ามาเป็นสามีตัวเองนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ชาวบ้านรับไม่ได้ และหญิงคนนี้เองจึงไม่สามารถเข้ามาคลุกคลีกับคนในบ้านในหมู่บ้านได้ นั้นการมาตักน้ำเขาต้องมาตักตอนเที่ยงเพราะตอนเที่ยงมีใครมาตักน้ำเช้าเย็นเขาจะมาตักน้ำกันและหญิงคนนี้มาไม่ได้คงต้องถูกมองถูกวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างๆพวกนี้นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นผู้หญิงนี้จึงเป็นคนที่ เอ่อเรียกว่าเหงาละ และอาจจะเป็นคนที่ พูดง่ายๆว่าเป็นคนไม่มีอนาคต เป็นคนไม่มีความหวังอะไร เพราะเขารู้ตัวถึงความผิดที่เขามี วิถีชีวิตที่คนเขาไม่ยอมรับ นะครับและถ้าพูดถึงเรื่องลึกลงไปชีวิตฝ่ายวิญญาณไม่แน่ใจว่า ตายไปแล้วจะได้ไปสวรรค์เปล่าอันนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับในตัวผู้หญิงนี้ซึ่งคนอาจจะไม่ไปรับรู้ความรู้สึกของเขาแต่พระเยซูทรงทราบ โดยเหตุผลนี้พระเยซูตั้งใจเดินทางมาทางสมาเรีย และมาพักที่บ่อน้ำนี้ซึ่งเรียกบ่อน้ำของยาโคบ นะซึ่งเวลาเที่ยงพอดีและสาวกก็ไปซื้ออาหารในเมืองเพื่อจะเอามาให้พระเยซูกินพร้อมๆกันนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น และว่าพระองค์ก็ได้พบกับหญิงชาวสมาเรียคนนี้ นะหญิงชาวสมาเรียแล้วก็ได้เริ่มต้นสนทนากับนางว่าขอน้ำให้เราดื่มบ้าง หญิงคนนี้พูดว่าเอ๊ะท่านเป็นคนยิวมาขอน้ำอะไรจากฉันเป็นคนชาวสมาเรีย นะคำถามนี้ถามเพราะว่าเนื่องจากคนยิวเนี่ยจะไม่คบหาพูดคุยหรือใกล้ชิดคนสมาเรียเลยเพราะถือว่าคนสมาเรียนี่เป็นคนที่เป็นมลทิน ถึงแม้อดีตจะเคยเป็นคนยิวแต่มันเป็นชาติผสมไปเรียบร้อยแล้ว นะฮะไม่ใช่ยิวแท้อะไรต่างๆพวกนี้เพราะว่าตอนที่ถูกกวาดเป็นเชลยในสมัยของอัสซีเรียนั้นได้เอาชาวยิวออกไปเหลือทิ้งไว้บ้างแล้วก็เอาชาวต่างชาติเข้ามาอยู่ที่ที่นี้ฉะนั้นคนในพื้นที่นี้จึงไม่ใช่ยิวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มีการผสมผสานเชื้อชาติกันนั่นคือสิ่งทำให้คนยิวไม่สามารถพูดคุยได้ นั้นพระเยซูตั้งคำถามนี้และหญิงคนนี้ตั้งถามว่าเอ๊ะ ท่านไม่ใช่ของน้ำนี้ท่านจะตักได้ยังไงนะ และพระเยซูก็บอกว่าถ้าท่านถ้าท่านรู้ว่าเราเป็นใครเนี่ย ท่านจะขอน้ำจากท่านผู้นั้น นะครับและเราจะให้น้ำธำรงชีวิตกับท่าน แก่เจ้าพระเยซูใช้คำพูดนี้อันนั้นคือสิ่งสำคัญคือน้ำธำรงชีวิต ทำไมพระเยซูพูดถึงน้ำธำรงชีวิต น้ำธำรงชีวิตที่เราพูดว่าคือการหล่อเลี้ยงชีวิต การหล่อเลี้ยงชีวิตเนี่ยให้ชีวิตมีความ หวัง ความสดชื่นคนที่ไม่มีความหวังใจเป็นคนที่แห้งแล้ง นะฮะเมื่อมีความแห้งแล้งก็จะมีชีวิตที่หม่นหมอง นะฮะชีวิตที่ ไม่มีความสุขถ้าใช้คำพูดนี้ได้ นะไม่มีความชื่นบานในตัวอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง ฉะนั้นคนที่กระหายก็จะเป็นคนที่มีความกระหาย กระหายอยากได้นู่นได้นี่แต่ว่ามันก็ไม่แก้ไขอะไร หญิงคนนี้ก็ต้องการความช่วยเหลือ มีความกระหายหาความช่วยเหลือ ว่าจะทำยังไงแบบไหนพระเยซูว่ามาขอน้ำจากพระองค์ซึ่งเป็นน้ำธำรงชีวิต นะฮะ ฉะนั้นเมื่อพูดน้ำธำรงชีวิตหมายว่าการทำให้ชีวิตเนี่ยกลับมีความแช่มชื่นชีวิตเต็มด้วยความหวังชีวิตเต็มด้วยความสุขอีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่เป็นชีวิตที่ต้องหลบหลบซ่อนๆชีวิตที่เข้าหน้าคนไม่ได้ชีวิตที่ ไม่สามารถจะ เชิดหน้าชูตาในสังคมได้หรือเป็นชีวิตที่ไม่สามารถมีความมั่นใจว่าเมื่อจากโลกนี้ไปแล้วจะได้ไปสวรรค์เขาไหมเพราะว่าวิถีชีวิตมัน ไม่สร้างความมั่นใจเลยนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นพระเยซูจึงพูดเรื่องนี้กับนางและเมื่อพูดถึงน้ำธำรงชีวิตจึงหมายถึง ความหวังใจที่มาจากพระเจ้า และน้ำธำรงชีวิตนี้พระเยซูเราพูดว่า หญิงคนนี้ต้องพบกับพระเจ้า พระเจ้าจะเป็นน้ำธำรงชีวิตให้กับเขา พระเยซูกำลังจะหมายความนะสุดท้ายหญิงคนนี้ก็เข้าใจในสิ่งที่พระเยซูพูด และสิ่งเขาทำคือว่าทิ้งหม้อน้ำ นะถ้าเราอ่านต่อไปแล้วเข้าไปในเมืองไปประกาศคนในเมืองว่ามาดูท่านผู้นี้ซิว่าใช่พระคริสต์ไหม นะหญิงคนนั้น ทำไมทำงั้นเพราะว่าเขาพบแล้วว่า ในพระเจ้าทำให้เขามีความหวังในพระเจ้าเขาได้รับการยกโทษบาป ในพระเจ้าทำให้เขามีความมั่นใจว่าชีวิตของเขานั้นจะก้าวเดินไปกับพระองค์และสามารถอยู่กับพระองค์ตลอดไปได้อันนั้นเป็นความหวังใจที่เกิดขึ้นเมื่อเขาพบกับพระเยซูคริสต์เจ้านั่นก็หนุนใจนะครับในชีวิตของเราทั้งหลายการที่ เราต้องการให้คนมาพบกับพระเจ้าเพราะเหตุผลนี้เพื่อให้คนที่มีความสิ้นหวังได้มีความหวัง เพื่อให้คนที่ไม่มีความมั่นใจเรื่องสวรรค์จะมีความมั่นใจเรื่องสวรรค์และเมื่อเขามีความมั่นใจสวรรค์ชีวิตเขาก็เต็มด้วยความหวังและก็มีชีวิตและก็มีชีวานั้นก็หนุนใจนะครับให้เชิญชวนทุกคนเข้ามาพบกับน้ำธำรงชีวิตก็คือพระเยซูคริสต์ พระเจ้าที่ทุกคนรอคอยเราร่วมใจอธิษฐานครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักของพระองค์เจ้าอวยพรประทานสันติสุขเหนือข้าพงหลายและมนุษย์ทุกคนจะมีโอกาสได้พบกับน้ำธำรงชีวิตคือพระคริสต์ที่ทุกคนรอคอยในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ สำหรับท่านแล้ว ท่านคิดว่าน้ำธำรงชีวิตคืออะไร
ข้อคิดประจำนี้นะครับ เมื่อได้รับน้ำธำรงชีวิตจะช่วยเสริมกำลังให้กับชีวิต และจะพิชิตความล้มเหลว
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ